ถวายบังคมพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
เจริญสุขเถอะ
ถวายบังคมเนี่ยค่ะ
องค์เก้าหม่อมฉันคิดว่าให้ พระมเหสีของพระองค์ท่านนี่อุ้มลูกดีกว่าพระเจ้าค่ะ
ทำไมอ่ะเราเลี้ยงไม่ได้ไง
เมื่อกี้พระองค์ทิ้งลูกพระองค์ไปทีหนึ่งแล้วนะพระเจ้าค่ะ
ก็มันอาจจะลืมกันบ้างก็ได้
เจ้าพี่พูดอย่างนี้ได้ยังไงเพคะเป็นอัลไซเมอร์หรือยังไงลืมลูกลืมเมียเนี่ยเป็นเรื่องเชียวนะ
ไม่ละจ๊ะ พี่ไม่ได้ลืมเราจะมีเมียคนเดียวมีลูกคนเดียวไม่ลืมอยู่แล้วที่สำคัญเลยเจ้าน่ะ มีลูกสาวให้พี่ซะด้วยหน้าตาน่ารักน่าชังจริงๆ
เสียดายที่หม่อมฉันนั้นไม่มีราชบุตรให้กับเจ้าพี่นะสิเพคะ
ไม่เป็นไรหรอก
ฉันยินดีกับเสด็จพี่ทั้งสองด้วยนะเพคะ ขอบใจนะดวงทอง
ขอบคุณครับกับเจ้าของรางวัล
พี่จะมีเรื่องจะปรึกษาเจ้า
เรื่องอะไรอยู่เพคะ
ตอนนี้พี่ได้ข่าวมาว่า อนุราชพระสหายของพี่ ตอนนี้กำลังตกที่นั่งลำบากถูกไล่ออกจากวังหลวง จะเป็นตายร้ายดียังไงบ้างก็ไม่รู้ก็เป็นเพราะว่าเจ้าอนุรักษ์ น้องชาย หลงเมียเลย
แล้วก็พาอนุราชก็พาหลานชายเดินทางมา
ทำไมมันโชคร้ายอย่างนี้
ใคร
สงสารจังเลย
โถเพื่อน
อนุราช ไปยังไงมายังไงเนี่ยเพื่อนฮะ มาถึงก็ร้องห่มร้องไห้มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ข้าพเจ้าต้องขอโทษด้วย อาจจะมาโดยพลการ โดยที่ไม่ได้บอกมาถึงเพื่อน เพราะว่าแผ่นดินของข้า น้องชายในหลงไหลในเมียน้อย มีหนำซ้ำยังไม่ออกว่าขานการเมือง แถมยังขับไล่ข้าผู้เป็นพี่ ออกมาจากแผ่นดิน ขัตติยาผู้เป็นเมีย ก็ต้องถูกเนรเทศพร้อมกับสั่งประหารชีวิต แต่ว่าข้าได้ช่วยเหลือเอาไว้ ต่างคน ก็หลงกันไปคนละที่คนละทาง ที่ข้าพเจ้า ระหกระเหเร่ร่อนมาถึงที่แผ่นดินของเพื่อน ก็เพื่อต้องการจะมาขอพึ่งร่มโพใบบุญ ที่แผ่นดินของเพื่อนเพื่อนจะว่าอะไรหรือไม่
ไม่เป็นไรหรอกอนุราช เราทั้งสองคนเองเป็นเพื่อนร่วมน้ำสาบานกันมา หากแม้ว่าเจ้าเดือดร้อนเราต้องช่วยเหลือเต็มที่อยู่แล้ว ว่าแต่นี่พาลูกมาด้วยเหรอฮะอนุราช
อ๋ อ
มีลูกตั้งแต่เมื่อไหร่
อันนี้ไม่ใช่ลูกของเราหรอกสหาย
ลูก
นี่เป็นลูกของขัตติยาพร้อมกับอนุรักษ์น้องชายของเราเอง
ถ้าอย่างนั้นเป็นราชบุตรหรือราชธิดานะเพคะ
เป็นราชบุตรจ้ะ
เป็นราชบุตรเจ้าพี่ของเราธิดา
ราชบุตร นั่นน่ะสินี่ไหนๆเพื่อนเนี่ยก็มาอยู่เมืองของเราแล้ว มีหลานชายมาด้วยส่วนเราก็มีลูกสาวเพราะฉะนั้นก็ให้ทั้งสองคนมั่นหมายกันเอาไว้ตั้งแต่ตอนนี้ เอาไว้อยู่กินในภายภาคหน้าโตขึ้นมาเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ให้แต่งงานกันไปหวังว่าเพื่อนคงจะไม่ขัดข้อง
ถ้าเกิดว่าเพื่อนเห็นว่าดีข้าพเจ้าก็เห็นด้วย เพื่อนว่าอย่างไรข้าพเจ้าก็ว่าตามนั้น
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็อยู่แผ่นดินนี้เหมือนแผ่นดินของเจ้าพี่อนุราชก็แล้วกันแต่ว่าบุคคลสำคัญแห่งแผ่นดินนี้ที่จะคอยดูแลเจ้าพี่
จ้า
ก็ยังมีพระคณิษฐาดวงพร ทำความรู้จักกันไว้สิจ๊ะ
รับรางวัลก่อนก็เรียก
เสด็จพี่เพคะทางด้าน
โอ้
ขวา
ผมจะดวงพร
ไม่ได้ใช่ไหม
รู้ว่าเพื่อนแต่ตอนนี้เนี่ย
เราจะนิดเดียว
รู้จักกันไว้หน่อยเดียวก็ได้
ขอถวายบังคมเสด็จพี่เพคะ
เอา
โอ้
ขอโทษ อย่าทะเลาะ
อ๋อ
เฮ้ยผิด โอ้โห
ตายไหมนะ
อย่าล้อกันลูก
โอ๊ยเบา หัวยุบนี่มึงนี่เป็นหนักกว่ากูอีกเนี่ยนะ นี่เลี้ยงไม่เป็นเอาวันนี้เดี๋ยวเราเลี้ยงให้นะ
ต้องดูแลอย่างดี
ไปทิ้งได้ไงล่ะเด็กอะฮะ
อย่าจับดีๆอย่าไปบีบหัวเด็กเรา
เราไม่ใช่เพื่อนนี่เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ในเมื่อมาอยู่กินที่เมืองของเราแล้วทำตัวตามสบายส่วนดวงพร จะให้เป็นคนพาไปดูว่า
ว่าเจ้าว่าเด็กหายใจไม่ออกแล้วล่ะ
อย่างนี้อุ้มได้ไหม
ได้
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็จะให้ดวงพรเป็นคนคอยดูแลเจ้าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปพักก่อน
ครับข้าขอขอบใจมากนะ
พี่ทีนะจ๊ะได้เลยค่ะพี่นาง
ที่ได้ เป็นคนอุ้มลูกให้ดูแลลูก ของน้องชายข้าพเจ้าดีๆ
รู้แล้ว
โอ้นี่
ไม่ต้องเป็นห่วงเพคะพี่นาง
เผลอไม่ได้เลยตัวนี้
โอ้
เชิญเถิด
เสด็จพี่เพคะ
จ๋า
คือว่า ผมฉันอยากจะพาเสด็จพี่ไปชมดอกไม้ที่อุทยานหลวงนะเพคะ
ก็
หากว่าเสด็จพี่ต้องการไปที่ไหนเสด็จพี่บอกหม่อมฉันได้